สำนักงานสลากติดตั้งโซล่าเซลล์ให้โรงเรียน เจ็ดสิบเจ็ด แห่งมุ่งปลูกฝังเยาวชนดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สำนักงานสลากติดตั้งโซล่าเซลล์ให้โรงเรียน เจ็ดสิบเจ็ด แห่งมุ่งปลูกฝังเยาวชนดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน วันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำโดยพันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งทางราพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง และนางภริตาแจ่มกระจ่างผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผางพราย สลากกินแบ่งสงเคราะห์ที่ สามร้อยหกสิบสี่ หอม บุญนาคอนุเคราะห์ จังหวัดนนทบุรีในฐานะตัวแทนโรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์ เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศเปิดตัวโครงการสนับสนุนโรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์ด้วยการจัดหาและติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ พันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดเผยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานสลากยึดมั่นในการมีส่วนร่วมพัฒนาสังคมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการส่งเสริมด้านการศึกษาของเยาวชนไทยที่สอดคล้องกับแนวนโยบายพัฒนาประเทศในช่วงระยะ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมรวมทั้งดำเนินงานให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ องค์กรสลากมุ่งเน้นนวัตกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจสังคมเป็นที่ยอมรับของประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสลากได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์สำหรับใช้ดำเนินการจัดหาและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ให้กับโรงเรียนในโครงการจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์พลังงานและสร้างความตระหนักรู้ในการใช้พลังงานอย่างมีคุณค่าให้กับเยาวชนด้วยโซลาร์เซลล์ที่เป็นพลังงานสะอาดมาจากแสงอาทิตย์ขณะเดียวกันยังช่วยลดค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าและสร้างประโยชน์กับโรงเรียนอย่างยั่งยืนอีกด้วย สำนักงานสลากเชื่อว่าโครงการนี้จะช่วยส่งเสริมให้เกิดความรับผิดชอบต่อสังคมผ่านการลงมือปฏิบัติด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมทำให้เกิดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้และเมื่อเยาวชนเกิดกระบวนการเรียนรู้ในการผลิตและการใช้พลังงานได้ด้วยตนเองก็จะเห็นถึงคุณค่าและเกิดจิตสำนึกที่ดีในการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนร่วมกัน พันโทหนุน กล่าวสำหรับแผนการติดตั้งระบบโซล่าเซลล์แก่โรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด แห่งนี้ จะเริ่มดำเนินการติดตั้งกระจายไปยังโรงเรียนในโครงการทั่วทุกภาคตั้งแต่เดือนกรกฎาคม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นชุดโซล่าเซลล์ขนาดไม่น้อยกว่า ห้า กิโลวัตต์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งนี้สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ Facebook Fanpage สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล